เธอถูกทำให้อับอายโดยแม่แม่ของชนชั้นสูงถูกเยาะเย้ยที่ไม่ได้สวมชุดดีไซเนอร์หรือนาฬิกาประดับเพชรมีเพียงเสื้อลินินนุ่มๆ และกระเป๋าผ้าใบที่เก่าคร่ำคร่าบางทีนี่อาจเป็นแม่บ้านที่หลงทางหนึ่งในพวกเธอกล่าว และเมื่อลูกชายของเธอถูกราดอาหารใส่ ในโรงอาหารและเธอขอดูกล้องวงจรปิด ผู้ปกครองคนหนึ่งลุกขึ้นยืนและชี้นิ้วใส่เธอคุณคิดว่าคุณเป็นใครกันบ่าย วันนั้นเฮลิคอปเตอร์ของสามีมหาเศรษฐีของเธอลงจอดบนสนามฟุตบอล โรงเรียนแอสเตอร์ไฮตั้งตระหง่านเหมือนมงกุฎบนเนินเขาของกรีนวิช คอนเนติคัต อาคารหินของมันถูกปกคลุม ด้วยเถาอวีกระซิบเรื่องราวของเงินเก่าแก่ และศักดิ์ศรีที่ไม่อาจแตะต้องได้ค่าเล่าเรียนสูงถึง 65,000 ดอลลาร์ต่อปี และรายชื่อผู้ปกครองอ่านได้เหมือนรายชื่อฟอร์บ400 บรรยากาศเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง ตั้งแต่รถเรนจ์โรเวอร์พร้อมคนขับไปจนถึงกระเป๋าเป้ที่ปักชื่อของนักเรียนและการอวดอ้างอย่างเงียบๆเกี่ยวกับบ้านฤดูร้อนในแฮมตัน เอลิสฮาร์เปอร์ส่งลูกชายของเธอที่โอถึงประตูโรงเรียนทุกเช้า เสื้อลินินของเธอปลิวไสวในสายลมรองเท้าแบนของเธอเงียบเชียบบนทางเดินที่ปูด้วยหิน อายุ 38 ปีเธอมีความสง่างามในแบบที่ไม่ต้องการความสนใจมีดวงตาสีน้ำตาลอบอุ่น ผมสีน้ำตาลเข้มถักเปียหลวมๆกระเป๋าผ้าใบของเธอที่ขาดลุ่ยตามขอบบรรจุอาหารกลางวันของที่โอและสมุดสเก็ต เอลิสและสามีของเธอเกรแฮมอาศัยอยู่ในบ้านโคโลเนียลเรียบง่ายห่างจากมหาวิทยาลัย 1 กิโลเมตร พวกเขาสามารถซื้อครึ่งหนึ่งของกรีนวิชได้แต่พวกเขาเลือกความเรียบง่ายสำหรับเอลิสความมั่งคั่งเป เห็นเครื่องมือไม่ใช่มงกุฎ ที่โออายุ 9 ขวบเป็นเด็กชายเงียบๆที่มีดวงตาสีน้ำตาลเหมือนแม่ และมีความสามารถทางดาราศาสตร์ เขาสวมกางเกงกากีธรรมดา และเสื้อสเวตเตอร์สีน้ำเงินเข้มอาหารกลางวันของเขาคือแซนด์วิชไก่งวงทำเอง และแอปเปิลที่แอสเตอร์ไฮที่เด็กๆ โชว์รองเท้าผ้าใบราคา 500 ดอลลาร์ที่โอไม่มีตัวตน หรือแย่กว่านั้นเป็นเป้าหมาย ผู้ปกครองคนอื่นๆ สังเกตเห็นเธอ เธอเป็นพี่เลี้ยงเด็กหรือเปล่า หนึ่งในนั้นกระซิบ ไม่เธอเป็นแม่คงจะเป็นกรณีทุนการศึกษา เสียงหัวเราะของพวกเขาเหมือนใบมีดแต่เอลิสไม่เคยหวั่นไหว1 สัปดาห์ก่อนเหตุการณ์ในโรงอาหารเอลิสพบใบปลิวพิมพ์ในกล่องจดหมายของเธอ เพื่อปกป้องมาตรฐานของแอสเตอร์ไฮลงนามโดยเมเรดิตแลงเพรสตันเทตและอีก 30 คนอ้างถึง ครอบครัวที่ไม่สอดคล้องกับค่านิยมของเรา ในการประชุมสมาคมผู้ปกครองเมเรดิตลุกขึ้นยืน เสียงของเธอหยดย้อยด้วยความห่วงใยปลอมๆ ผู้ปกครองบางคนไม่ได้มีส่วนร่วมในศักดิ์ศรีของชุมชน เราบางทีพวกเขาอาจมีความสุขมากกว่าที่อื่น ห้องประชุมพยักหน้าเห็นด้วยเอลิสออกไปก่อนกำใบปลิวที่ยู่ยี่ไว้ในมือของเธอ ในงานระดมทุนฤดูใบไม้ร่วงเอลิสมาถึงในชุดเดรสครีมเรียบง่ายแม่ๆคนอื่นห่มด้วยวาเลนติโนและระยิบระยับด้วยคาเทียล้อมวงเธอไว้ โอเอลิสมันเก๋ไก๋จัง เมเรดิตพูด คุณเย็บชุดนี้เองหรือเปล่า เพรสตันเทตโน้มตัวเข้ามา ฉันพนันได้เลยว่าพวกเธอมาที่นี่เพื่อของว่างฟรี เอลิสจิบน้ำ และพูดเบาๆ ฉันมาที่นี่เพื่อโรงเรียนของที่โอ ใกล้กับงานนำเสนอดาราศาสตร์ของที่โอเมเรดิตชี้ไปที่แผนที่ดาวที่วาดด้วยมือของเขา ลูกของเธอใช้ดินสอจากร้านดอลลาร์หรือเปล่า เพรสตันโยนธนบัตร$1ลงบนแผงป้ายสำหรับผลงานชิ้นต่อไปของเธอ เสียงหัวเราะของฝูงชนห่อหุ้มเอลิสแต่เธอยืนหยัดศักดิ์ศรีของเธอเหมือนโล่ ที่โอได้รับความทุกข์ยิ่งกว่าในโรงอาหารคาร์เตอร์แลงลูกชายของเมเรดิต เล็งเป้าเขาทุกวัน เฮ้เด็กชายลินิน แม่เธอห่อดินใส่กล่องอาหารกลางวันให้เธออีกแล้วหรือ วันหนึ่งคาร์เตอร์เทมันบดและซอสใส่หัวของที่โอโรงอาหารระเบิดด้วยเสียงหัวเราะโทรศัพท์ถูกหยิบออกมาวิดีโอหมุนไปครูคนหนึ่งคุณนายเคนดันเห็นทุกอย่างแต่หันหลังกลับ บัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวโพสต์คอลลาจของความอับอายของที่โอ เด็กชายลินิน เรียนรู้ตำแหน่งของเขา วิดีโอแพร่กระจายไปบนทิกทอกมียอดวิว 50,000 ครั้งเมเรดิตโพสต์ว่า บางคนไม่มีที่ยืนธรรมชาติคัดแยก เอลิสรู้เรื่องเมื่อทีโอกลับบ้านเสื้อสเวตเตอร์ของเขาเปื้อนเธอคุกเข่า ลงหวีผมของเขา บอกแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นที่รัก ทีโอเล่าทุกอย่าง ลูกไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เธอบอกเขา แม่จะจัดการให้ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอไปที่สำนักงานอาจารย์ใหญ่ และขอดูภาพจากโรงอาหารดรเอฟลินวาริกพิงหลังเก้าอี้ คุณนายฮาร์เปอร์สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เด็กผู้ชายก็เป็นเด็กผู้ชาย ก่อนที่เอลิสจะตอบได้เมเรดิตพุ่งเข้ามา คุณคิดว่าคุณเป็นใครถึงได้มาสั่งการที่นี่ถ้าคุณไม่สามารถจ่ายเงินเลี้ยงลูกได้อย่างเหมาะสม บางทีเขาอาจไม่เหมาะกับโรงเรียนของเรา เอลิสลุกขึ้นยืนเสียงของเธอมั่นคง คุณเพิ่งสอนบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตให้กับลูกชายของฉัน ขอบคุณแต่ฉันจะทำให้แน่ใจว่าเขาจะได้เรียนรู้บทเรียนที่ดีกว่าในแบบของฉัน เธอเดินออกไปเงยหน้าสูง บ่ายวันนั้นเสียงหึ่งหึ่งทะลุอากาศเฮลิคอปเตอร์สีดำหรูหรา ลงมาบนสนามฟุตบอลด้านข้างมันเปล่งประกายฮาร์เปอร์โกลบอลอินิชิเอฟเกรแฮมฮาร์เปอร์ก้าวออกมาสูงหัวไหล่กว้างเคลื่อนไหว ด้วยอำนาจที่สงบเงียบเขาเดินตรงไปที่เอลิส นั่งอยู่กับที่โอคุกเข่าลงและหวีผมของลูกชาย เฮ้ลูกชายเป็นยังไงบ้าง จากนั้นเขาลุกขึ้นยืนหันหน้าไปหาฝูงชน ฉันได้ยินว่ามีคนบอกภรรยาของฉันว่าเธอไม่มีที่ยืนที่นี่ เขาพูดสายตาของเขาจับที่เมเรดิตว่าลูกชายของเราไม่ควรนั่งข้างๆลูกของคุณ ดร.วาริกก้าวไปข้างหน้า คุณฮาร์เปอร์ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ เกรแฮมยกมือขึ้น นี่ไม่ใช่ความเข้าใจผิด นี่คือความล้มเหลวทางศีลธรรมคุณสร้างโรงเรียนที่ความโหดร้ายเป็นสกุลเงิน และลูกชายของฉันจ่ายราคา เอลิสลุกขึ้นยืนเปิดแฟ้ม ชื่อของฉันคือเอลิสฮาร์เปอร์ฉันเป็นผู้ร่วมก่อตั้งโครงการโรงเรียนเงียบกองทุน ส่วนตัวที่บริจาคเงินมากกว่า 18 ล้านดอลลาร์ให้กับสถาบันนี้ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา เสียงหอบอากาศสะท้อนผ่านฝูงชน เราเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตนเพื่อสังเกตว่า โรงเรียนนี้ปฏิบัติต่อผู้คนอย่างไรเมื่อพวกเขาไม่ฉายแสงของสถานะ และตอนนี้ฉันมีคำตอบแล้ว คุณเยาะเย้ยลูกชายของฉัน เพราะเสื้อผ้าอาหารกลางวันแม่ของเขาคุณปล่อยให้เขาถูกทำให้อับอาย และเมื่อฉันขอความยุติธรรมคุณก็หัวเราะคุณทำให้เขาผิดหวัง เกรแฮมยืนข้างๆเธอ มีผลทันทีฮาร์เปอร์โกลบอลอินิชิเอฟถอนการสนับสนุนทั้งหมด จากโรงเรียนแอสเตอร์ไฮเราถอนตัวที่โอด้วยเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ เอลิสเสริม เรากำลังสร้างโรงเรียนใหม่ โรงเรียนที่เด็กทุกคนได้รับความเคารพไม่ว่าพ่อแม่ของพวกเขาจะสวมอะไรขับอะไรหรือหาเงินได้เท่าไหร่ ผลที่ตามมาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วชื่อเสียงของแอสเตอร์ไฮพังทลาย ในชั่วข้ามคืน การลงทะเบียนลดลง 20%ปฏิทินสังคมของเมเรดิตว่างเปล่าคาร์เตอร์เผชิญกับการไล่ออกและเงินบริจาคของโรงเรียนเลือดออก เอลิสและเกรแฮมก้าวไปข้างหน้าภายในไม่กี่เดือนพวกเขาเริ่มก่อสร้าง โรงเรียนฮาร์เปอร์ ในสแตมฟอร์ดมีห้องเรียนเปิดค่าเล่าเรียนฟรีสำหรับครึ่งหนึ่งของนักเรียนและจรรยาบรรณที่เน้นความเมตตามากกว่าอิทธิพล ใบสมัครไหลบ่าเข้ามาจากครอบครัวรวยและจน ทีโอเติบโตกามในวันเปิดเขากล่าวสุนทรพจน์อย่างขี้อายเกี่ยวกับกลุ่มดาวเสียงของเขามั่นคงเขากลายเป็นผู้นำที่เงียบๆไม่ใช่เพราะนามสกุลของเขาแต่เพราะหัวใจของเขา คืนหนึ่งที่โอเงยหน้าขึ้น แม่ครับแม่โกรธคนเหล่านั้นไหม เธอลูบผมของเขา ไม่หรอกลูกพวกเขาสอนเราว่าเราไม่อยากเป็นใครนั่นก็พอแล้ว ข้างนอกดวงดาวส่องแสงสว่างไสวแผนที่แห่งความเป็นไปได้ที่เอลิสได้ร่างไว้แล้ว